พวกเราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
โอ้โห อีนางลูกแม่ นี่เออ คนดี ของแม่ นี่เออ เอ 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 มือไขว้เปล แม่นี่จี เพลงกลอม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงที่บ้านที่เรือนปกปักดูแลลูกแม่หลับให้สบาย แม่จีเอาเดือนต่างใต้เอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเดอลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เออ เขารักแท้ ของแม่ เยียวยา รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ ลมวังที่เจ้าโบยบิน ไป มีความห่วงใย ไปตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาลาปลา โอ อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แอวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้ น้ำตา เออที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จี เพลง กล่อม พวกเราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการแสดงพิธีเปิดตำนานแม่น้ำชี ผ่านบทเพลงกล่อมลูก จากโรงเรียนบ้านเป้าวิทยานะคะ